ก็วันนี้ได้เช่ามาเมื่อกี้พี่เขาแถมเอ่อปกใบมะขามให้อีกสามองค์นะครับก็ครั้งแล้วก็เคยเช่ามาชุดนี้ก็ได้เช่ามาเรียบร้อยนะครับอันนี้จบไปทั้งหมดประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับอ่าช่วงนี้ราคาพระก็และก่อนจะรับชมคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่จะส่งพระมาขายผมนะครับให้ค้นหาจาก ไอ ดี ที่ชื่อว่า เอส ไอ เอ็น เอ็น ห้าห้าหกหก ย้ำนะครับ เอส ไอ เอ็น เอ็น ห้าห้าหกหก ผมยินดีรับเช่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีพระเกจิอาจารย์ ทุกๆสายทุกๆหลวงพ่อที่เล่นกันตามหลักสากลนิยมและพระบูชาด้วยครับ สวัสดีครับ อี พี นี้อยู่กันที่ร้านพระเครื่องหน่องรอดพิทักษ์ตรงถนนราชพฤกษ์นะครับก็ทางลูกค้ากำลังเดินทางมาที่นี่นะครับก็เดินทางมาจากแถวแถวอ่านู่นเนี่ยแถวแถวเอ่อมีนบุรีนะครับตรงนู่นไกลอยู่เพราะว่าอ่าสองครั้งที่แล้วผมไปหาคุณลูกค้าที่ห้าง The Walk ตรงเขาเรียกว่าเกษตรนวมินทร์นะครับเกษตรเลียบด่วนรามอินทราเกษตรศาสตร์ตรงนั้นนะอ่าไปนัดเจอที่นั่นสองครั้งแล้วครับแล้วก็ครั้งนี้พอดีลูกค้ามีพระค่อนข้างจะเยอะครับปริมาณเยอะหน่อยผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นมาเจอที่ร้านดีกว่าสะดวกสบายนะครับแล้วก็เงียบแล้วก็ไฟเฟยมันก็ดูเขาเรียกว่าสว่างแล้วก็ที่จอดรถจอดรถก็ง่ายด้วยครับวันนี้เป็นวันวันเสาร์นะครับถ้าไปที่ตามห้างเนี่ยบางทีที่จอดรถมันก็จะเต็มเต็มนิดนึงร้านเอาหงอาหารบางทีก็คนก็เยอะแยะแล้วก็บางร้านก็อาจจะไฟมันเหลืองๆก็อาจจะดูไม่ได้สะดวกมากก็มาที่ร้านกันดีกว่าเดี๋ยวติดตามชมครับ อี พี นี้ครับว่าจะได้พระอะไรจากบ้านนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วครับที่ซื้อจากที่บ้านหลังนี้ครับเดี๋ยวรอกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ทางคุณลูกค้าก็มาที่ร้านแล้วนะครับก็เอ่อเริ่มต้นดูพระกันไปสักประมาณหนึ่งแล้วครับก็เอ่อที่ดูดูไปก็จะเป็นพระแท้นะครับแต่ว่ายังไม่มีราคาแล้วก็มีเป็นพระที่ระลึกของเอ่อวัดบางขุนพรหมปีสองพันห้าร้อยสิบด้วยนะโอ้ถ้าเป็นปีศูนย์เก้านี่แจ๋วเลยนะเพราะว่าศูนย์เก้านี่จะแพงแล้วก็จะเป็นลักษณะของพระกล่องๆแบบนี้ครับอ่าหลายๆบ้านก็จะเก็บพระเป็นแบบนี้กล่องๆแล้วก็วางรวมๆไว้ก็จะมีพระมากมายหลากหลายครับที่กล่องเนี้ยที่ที่ถ่ายให้ดูก็เพราะว่าไปเจอหลวงปู่โต๊ะอยู่หลายหลายองค์อยู่เหมือนกันนะก็จะมีอ่ะอันนี้นะครับเป็นตุ๊กตาเล็กนะครับแล้วก็จะมีเป็น อันนี้จะเป็นพยัญบ้านน้อยนะอ่ะเห็นรูปหลวงปู่เนี่ยเป็นพยัญบ้านน้อยแน่นอนแล้วก็จะมีเป็นเอ่อพระสังกัจจายครับกับสมเด็จตะกั่วแล้วก็จะมีเป็นพัดยศเล็กนะครับอันนี้ก็เห็นแวบๆนะนี่เห็นแวบๆนี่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 เหรียญวัดบ้านน้อยเออเหรียญวัดบ้านน้อยนะอันนี้ก็จะเล่นกันแค่ไม่กี่ร้อยบาทแล้วก็มีเป็น เอ่อกีบบัวใหญ่แช่น้ำมนต์องค์นี้ผมเคยเช่าพี่มาครั้งหนึ่งนะตอนนั้นนะที่แช่น้ำมนต์นะแล้วก็นี่เห็นแวบๆเนี่ยรู้เลยหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเป็นปกใบมะขาม อ่าถ้าเป็นล็อกเก็ตอย่างเงี้ยของหลวงปู่โต๊ะนี่จะไม่ทันหลวงปู่นะ อ่าเป็นล็อกเก็ตลักษณะรูปสีไอ้ไอ้รูปขาวดำแล้วก็ข้างหลังมีเป็นยันตารางตารางแบบเนี้ยเพราะไม่ใช่ยันประจำตัวหลวงปู่ อันนี้จะเป็น อ๋อนี่หลวงหลวงพ่อเงินบางคานนะแต่ว่า ไม่รู้รุ่นอะไรเดี๋ยวดูให้ นะครับเดี๋ยวขออนุญาต นั่งไล่ดูพระก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมา อ่าเผื่อเจอกล่องอื่นๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอ่าอันนี้จะเป็นเหรียญวัดศิลขันธ์อ่าอันนี้พวกนี้ก็จะออกนอกวัดแบบนี้จะเล่นกันแค่ไม่กี่ร้อยบาทนะอันนี้ออกวัดศิลขันธ์อันนี้ออกวัดบ้านน้อยนะครับโอเคอ่าเดี๋ยวดู กล่องอื่นต่อไปนะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ากล่องที่สองครับก็จะเป็นพระย่อยๆนะครับที่พี่เขาเอามาให้ดู ก็เอออันนี้กล่องที่สอง ดูแล้วก็มีเป็นพระร่วงหลังลางปืนนะครับแบบนี้หลวงพ่อเกษม หรือหลวงปู่แหวนได้เป็นคนอธิษฐานจิตปลุกเสกแต่ผมจำไม่ได้แล้วก็เล่นกันหลักร้อยนะครับไม่ได้แพง ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้ครับแล้วก็มี เหรียญราชการก็มีนะครับเหรียญที่ระลึกของหลวงพ่อหลวงพ่อโสธรก็มีครับแต่ว่าก็ไม่ได้เล่นคือณตอนนี้ราคาพระลงนะครับบางเมื่อก่อนบางองค์เล่นกันพันกว่าบาทเดี๋ยวนี้ก็เหลือแค่หลักร้อยเมื่อก่อนเล่นกันสี่ห้าร้อยเดี๋ยวนี้ก็กลายเล่นกันถูกกว่านั้นอีกเจ้าของเจ้าของพระบางคนทำใจไม่ได้ครับก็อาจจะยังไม่ปล่อยดีกว่านะชุดนี้ ชุดนี้อันนี้ยังไม่มีอะไร อันนี้อันนี้จะเป็น อ่านี่จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนี่อันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะครับหนึ่งกล่อง แล้วก็สองกล่องครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะ อ่าอันนี้ก็จะมี อ่าเอ๊ะอันนี้ผมเคยดูให้แล้วนี่ใช่ไหมที่บอกว่าเป็นกระไหลทองตอนนู้นที่บอกว่าเขาไม่มีไม่มีเนื้อกระไหลทองน่าจะกระไหลเองแต่ว่าเป็นพระแท้นะ อ๋อจะมีเป็นอันนี้จะเป็นล็อกเก็ตออกวัดตึกอ่าอันนี้พวกนี้จะเป็นรู้สึกจะเคยดูให้แล้วมั้งครับอ่าอันนี้จะเป็นล็อกเก็ตออกวัดตึก คู่อ่าอันนี้จะคล้ายๆกับอันเมื่อกี้เหมือนไม่ใช่คล้ายเหมือนเลยเหมือนเลยข้างหลังเป็นเป็นแค่ต่างกันตรงพลาสติกสีของพลาสติก อ่าอันนี้จะเป็นตะกั่วนี่เป็นสมเด็จตะกั่วรุ่นรุ่นสองนะครับล่าสุดผมก็เพิ่งเช่ามาอันนี้จะไม่มีไม่มีตรงด้านข้างอันนี้จะเป็นซุ้มชื่อรู้จะเคยดูให้แล้วมั้งครับอันนี้ น่าจะคุ้นๆนะอ่านี่จะเป็นเหรียญกลมกลางอ่านี่แท้นะพวกนี้แท้หมดเลย ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยรู้เลย อันนี้จะเป็นรุ่นสี่ สมเด็จตะกั่วรุ่นสี่เขาจะตอกชื่อตรงนี้ตอกชื่อตรงใต้ฐาน ใต้ฐานจะตอกชื่อคำว่าหลวงปู่โต๊ะ อืมอันนี้คือไข่ตะกั่วเนี่ยคลุมหมดเลยคลุมขึ้นเป็นเม็ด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 ผดๆเต็มเลย ส่วนอันนี้จะเป็นรุ่นสี่เหมือนกันอืมอันนี้จะเป็นรุ่นสี่เหมือนกันครับรุ่นสี่อันนี้สภาพจะดีกว่าองค์เมื่อกี้นิดนึงเขาเรียกว่าผิวจะดูดีกว่าอ่ารุ่นสี่เหมือนกันนะด้านหลังจะมีรอยจานส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จเอ่อปีหนึ่งศูนย์สมเด็จคะแนนปีหนึ่งศูนย์ครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญรูปไข่เนื้อเงินนะอันนี้อันนี้จะเป็นนวะ เอออันนี้จะเป็นเนื้อเงิน โหเสียดายตรงจมูกปาก
ดีกว่าองค์ที่แล้ว
ดีองค์ที่แล้วอืมเสียดายตรงปากตรงปากจมูก <laughs> องค์ที่แล้วดำ อืมอันนี้แท้เนี่ยดูด้วยตาเปล่า แท้อันนี้จะเป็นเหรียญเสมาหนึ่งเจ็ด แล้วก็มีเสมาหนึ่งแปดด้วยนะครับ อ่า นี่จะเป็นรูปไข่นวะ นวะไม่อุ้มดาวอันนี้จะ drop ไปนิดนึงผิวมันขรุขระหน่อย แต่เนี่ยเนี่ยถ้าซองเดิมจะเป็นอย่างนี้ครับสีนี้ คือเดิมจากวัดไม่ใช่สีนี้หรอกแต่ตอนนี้เหลืองหมดแล้วเนี่ยซองเดิมตอนนี้คือเหลืองหมดแล้วเมื่อก่อนออกจากวัดก็คือเป็นซองสี ใสๆปกตินี่แหละแต่ตอนนี้คือด้วยความที่เก็บไว้นานนะสีก็เลยเพี้ยนไปแล้ว เหลืองหมดแล้วนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกสร้างครั้งที่สองปีหนึ่งหกรู้สึกเหรียญนี้ผมจะเคยดูแล้วนะเคยดูทีนะ ตอนนั้นเอาไปน่าจะค่อยๆค่อยๆเอาไป นี้แท้หมดก็จะมี อันนี้น่าจะสร้างทีหลังส่วนอันนี้ออกนอกวัดก็ไม่แพงแยกให้ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งกล่องครับหลวงปู่โต๊ะนะครับจะมีจันลอยมี ปกใบมะขามนะเท่าที่ดูผ่านๆมีจันลอยมีปกใบมะขามอันนี้อันนี้ไม่ใช่หลวงปู่โต๊ะมั้งสามสามอันนี้อันนี้ไม่ใช่หลวงปู่โต๊ะ อันนี้น่าจะอันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะครับอ่าใช่ กิ่งสิบหกแฉกอันนี้เป็นพระกิ่งรุ่นแรกครับกิ่งไม่กิ่งสิบหกแฉกอันนี้ก็จะเล่นกัน ไม่แพงมาก พระกริ่งหลวงปู่โต๊ะกลายเป็นได้รับความนิยมน้อยมากเลย เพราะว่าคนรุ่นใหม่นิยมแต่พระเนื้อผงกับพระปิดตานี่เป็น คะแนนหนึ่งศูนย์อ่าเหมือนกับองค์เมื่อกี้ คะแนนหนึ่งศูนย์อันนี้จะเป็น คะแนนยันตื้นนะครับอ่านี่ มีคะแนนคะแนนหนึ่งศูนย์องค์หนึ่งแล้วก็คะแนนยันตื้นองค์หนึ่ง แล้วก็จะมีจันลอย นี่ดูด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้วว่าแท้อ่ามีจันลอยจันลอยสามองค์นี่ครับจันลอยสามองค์ ดูด้วยตาเปล่าเห็นเลยว่าแท้ก็จะมีอันนี้จะเป็น ตะกั่วอ่านี่ก็ดูด้วยตาเปล่ารู้เลยแท้เป็น เอ่อเขาเรียกว่าปิดตาข้าวตอกแตกเนื้อตะกั่ว อันนี้จะเป็นปกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะนะครับ เอาที่เห็นนี่มีอยู่ประมาณนักหกเจ็ดองค์ได้คราวที่แล้วเคยมาขายผมน่าจะสามองค์เนาะ ก็คือชุดอยู่ในชุดเดียวกันไม่ต้องดูครับแท้หมดแน่นอน อันนี้ก็จะมี สมเด็จสามตะกรุดอ่ามีสมเด็จสามตะกรุดสององค์มีปกโพหลังข้าวสารองค์หนึ่งเห็นแวบๆนะครับแล้วก็มีสมเด็จเก้าชั้นองค์หนึ่งอันนี้ก็จะมีพระปิดตาปลดหนี้กับรูปเหมือน อ่ายันตีรูปเหมือนยันตีครับแล้วอันนี้จะมีเป็น พระกล่องสมเด็จปกโพหนึ่งแปดแล้วก็มีพระจดใหญ่นะครับแล้วก็มีเป็นรูปเหมือน ยันนะมั้ง แล้วก็มีกีบบัว แล้วก็มีน่าจะเป็นพุทโธหรือเปล่าองค์หนึ่ง นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวดูครับนี่แท้หมดครับแท้หมดดูด้วยตาเปล่ารู้เลยเนี่ย สมเด็จสามตะกรุดอ่านี่เพิ่งจะเมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งได้เช่าไป สามสี่องค์เหมือนกันแต่เล่นไม่แพงครับเพราะว่าองค์ใหญ่ <laughs> องค์ใหญ่เนี่ยโอ้โหเวลาไปใส่ทองอะไรอย่างเงี้ยทองแพงกว่าพระแล้วตอนเนี้ย
ใส่ไม่มิด
ครับใส่ไม่ไม่ไหวพระเล่นกันแค่หลักไม่ไม่กี่พันบาท พระทางจังหวัดนนทบุรีเนี่ยแหละเป็นคนสร้างนนทบุรีหรือปทุมเนี่ยแหละสร้างไปถวายหลวงปู่นี่นะสมเด็จสามตะกรุดถ้ากล่องเดิมเนี่ยจะต้องเป็นกล่องส้มๆอย่างนี้เลย นะครับ ก็จะมี นี่จะเป็นปิดตาสององค์ปลดหนี้ยันตรีนะน่าจะใช่ปลดหนี้ยันตรีจริงๆด้วยทั้งสององค์เลยครับปลดหนี้ยันตรีทั้งสององค์เลยอืมเนี่ยรูปเหมือนอันอ่ะเมื่อกี้เป็นยันตรีนี่จะเป็นยันนะแพงกว่ากันนิดหน่อย แพงกว่ากันนิดหน่อยเนี่ยอันนี้เป็นอ่านี่ยันยันนะ เรามีเหรียญฉลองพัดยศใหญ่นี่เนื้อนวะโลหะ นี่นะครับเนื้อนวะโลหะ พวกนี้ดูแท้หมดครับอันนี้ก็คืออ๋อ อันนี้เป็นพระชัยปวเรศ ที่แรกผมนึกว่าเป็นพุทโธไม่ใช่ไม่ได้ใส่แว่นนะมองไม่รู้เรื่องนี่เป็นพระชัยปวเรศ นะครับสามโค้ดนี่ก็จะเป็นสมเด็จหลังข้าวสาร ก็จะมีสองพิมพ์นี่หลังข้าวสาร นี่สมเด็จหลังข้าวสารจะมีปกโพกับขาโต๊ะนี่ดูด้วยตาเปล่าเลยแท้แน่นอนครับแท้ตาเปล่า อันนี้ก็จะเป็น เนื้อยุคต้น นี่เนื้อยุคต้นครับอีกองค์จะเป็นเนื้อน้ำมัน นี่เป็นรุ่นเดียวกันแต่ต่างเนื้อ นะครับใครยังไม่รู้ว่า สมเด็จปกโพหนึ่งแปด สร้างยังไงไปดูในคลิปเก่าๆผมนะ จะมีบอกแล้ววิธีการสร้างทำไมต้องสร้างยุคต้นก่อนเพราะอะไรยุคต้นกับเนื้อน้ำมันต่างกันยังไงเนี่ยในคลิปผมมีบอกให้หมดแล้วโอเคเดี๋ยวผมไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับยังมีอีกหลายๆกล่องเลยนะครับเดี๋ยวไล่ดูกันก่อน อันนี้ก็แท้หมดอ่า อืมแล้วก็อ๋อมีแล้วมีหลวงปู่โต๊ะอีกอีกกล่องหนึ่งอ๋ออันนี้จะเป็นกลีบบัวใหญ่แช่น้ำมนต์ กับเหรียญอะไรอ่ะอันนี้อะไรรุ่นฉลองโบสถ์อ๋อออกวัดถ้ำสิงโตทองไม่เคยเห็นนะอันนี้มีรุ่นฉลองโบสถ์วัดถ้ำสิงโตทองไม่เคยเห็นนะเป็นปิดตาแบบนี้เนาะใครมีข้อมูลเนี่ย คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับยังไม่เคยเห็นเลยอันเนี้ย นะครับแล้วก็จะมีเหรียญเยือนอินเดียอ่านี่เหรียญเยือนอินเดียหนึ่งเหรียญ กับ เป็นแช่น้ำมนต์เหมือนองค์เมื่อกี้เลยเป็นกลีบบัวใหญ่นะครับอ่านี่หลวงปู่โต๊ะเดี๋ยวแยกไว้โอเคเดี๋ยวมัน อ่าสรุปให้ฟังนะครับว่าวันนี้จะได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ก็ หลังจากที่นั่งดูพระประมาณสัก เกือบเกือบชั่วโมงได้นะครับแล้วก็นั่งคุยกับพี่เขาก็มีพระหลวงปู่โต๊ะด้วยที่ให้ดูว่าประมาณสัก ห้าหกกล่องนะครับแล้วก็พี่เขาก็จะคัดอันไหนที่ซ้ำๆ ก็จะออกให้เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วที่เราเจอกันแล้วก็อันไหนที่พี่เขาอยากจะเก็บก็แล้วแต่พี่เขาเลยครับให้พี่เขาเลือกเลยผมไม่ได้เลือกนะไม่ได้หยิบคือให้พี่เขาหยิบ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 มาอันไหนก็ได้ก็แล้วแต่ที่พี่เขาจะออกเลยครับแล้วก็ส่วนพระอื่นๆที่พี่มาให้ดูก็เป็นพระแท้เป็นเกจิอาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็เป็น พระที่อาจจะไม่ได้แพงมากนะอาจจะแบบราคาหลักหลายๆพันหลักหมื่นหรือหลักหลายหมื่นนิดๆสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยแต่ว่าโดยหน้าพระรวมๆทั้งหมดที่เอามาเนี่ยยังไงหลวงปู่โต๊ะเนี่ย วันนี้ก็แพงอยู่เพราะว่า หลวงปู่โต๊ะมีราคาขึ้นมานานแล้วนะครับอ่าแล้วพี่เขาก็คัดสรรมาให้ผมนี่ทั้งหมด ก็หลายรายการ ผืนแรกเลยที่ผมไปเจอในกล่องนะอยู่ในกล่องของพระอื่นๆด้วยนะไม่ได้เกี่ยวกับหลวงปู่โต๊ะเลยคือพระยันรุ่นนี้ครับ เป็นพระยันบ้านน้อย นี่นะครับพระยันบ้านน้อยออกปีหนึ่งสี่ที่วัดบ้านน้อยที่กาญจนบุรีคือพับมาเนี่ยคือเห็นเห็นแค่เห็นแค่นี้เองครับตอนแรกเห็นเห็นแค่เป็นแค่นี้ ทีแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นเป็นอะไรแต่ว่าเอ๊ะคุ้นๆเนี่ยอาจจะเป็นหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยหรือเปล่าแต่พอเอาพระอื่นออกปุ๊บไปเจอตา ยันสุกิติมาก็รู้เลยว่าน่าจะต้องเป็นหลวงปู่โต๊ะแน่ๆเลยครับเพราะว่าเป็นยันของที่หลวงปู่โต๊ะท่านใช้อยู่ประจำนะครับวันนี้เป็นวัดบ้านน้อยนะครับก็จะมีเป็น อันนี้อ่ะ พี่เขาแบ่งให้ก็คือเป็น รูปเหมือนใบโพหลังยันตรีนะครับสององค์นะครับพี่เขามีทั้งหมดห้าองค์อ่าส่วนอันนี้พี่เขามีสององค์อ่าให้ผมเช่าองค์หนึ่งก็เป็นคะแนนหนึ่งศูนย์อ่าจันลอยวันนี้มีมาสามองค์นะครับก็นี่แบ่งมาได้หนึ่งองค์แล้วก็อันนี้สมเด็จตะกั่วพอดีผมอ่ะมีสมเด็จตะกั่วรุ่นหนึ่ง สอง สามแล้วก็เป็นอ่าซุ้มประตูขาดรุ่นสี่กำลังจะทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆนะพอดีพี่เขามีปุ๊บผมก็เลยขอเช่าเลยองค์นี้เป็นรุ่นสี่นะครับเออแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นสมเด็จปกโพหลังข้าวสารดำหนึ่งองค์นะครับพี่ก็มีสององค์ แล้วก็มีกีบบัวใหญ่แช่น้ำมนต์หนึ่งองค์นะครับแล้วก็จะมีเป็นปิดตาอันนี้เป็นปลดนิยันตีพี่ก็มีสององค์ก็หนึ่งองค์เหมือนกันนะครับแล้วก็เหรียญ ครั้งที่แล้วจะรู้สึกจะมาให้ผมเช่าประมาณสามองค์เนาะอ่าสามองค์อันนี้อีกองค์หนึ่งครับอ่าเป็นเหรียญลูกไข่นะครับหนึ่งองค์แล้วก็นี้จะเป็นพัดยศเล็กพี่ก็มีพัดยศใหญ่ครับก็เอาแบ่งพัดยศเล็กมาให้ก็หนึ่งองค์นะครับก็อ่าเดี๋ยวมานั่งคุยราคากันนะครับว่าอาจะจบกันเท่าไหร่นะ ครับก็นั่งคุยกันเรื่องเรื่องพระแล้วก็เรื่องราคานะก็จบไปแล้วนะครับก็ จบไปทั้งหมดประมาณ สองแสนกว่าบาทนะครับอ่าช่วงนี้ราคาพระก็ นิ่ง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 แถมหยุดหยุดนิดนึงนะครับราคาพระก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรที่ลูกค้าต้องการแต่ก็คุยกันด้วยความเข้าใจครับเพราะว่าผมก็จะมีพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของราคาพระที่ drop ลงมาในหลายๆคลิปเลยนะครับก็วันนี้ได้เช่ามาเมื่อกี้พี่เขาแถม ปกใบมะขามให้อีกสามองค์นะครับก็ครั้งแล้วก็เคยเช่ามาแล้วนะครั้งนี้เขามีติดกล่องมาหกองค์ครับก็ชุดนี้ก็ได้เช่ามาเรียบร้อยนะครับอันนี้ ก็จะเป็น มีปลดหนี้หนึ่งองค์นะครับแล้วก็มีเป็น เหรียญไข่เนื้อเงินองค์หนึ่งนะครับแล้วก็พัดยศเล็กเนื้อเงินองค์หนึ่งแล้วก็มี กีบบัวใหญ่แช่น้ำมนต์องค์หนึ่งแล้วก็มีปกมะขามสามองค์จันลอย แล้วก็ ปกโพหลังข้าวสารแล้วก็คะแนนหนึ่งศูนย์อย่างละองค์แล้วก็มีรูปเหมือนใบโพหลังยันตรีอีกหนึ่งองค์พร้อมกับผ้ายันบ้านน้อยหนึ่งผืนนะครับก็จบไปประมาณ สองแสน กว่าบาทนะก็สำหรับใครที่มีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหรือเกจิอาจารย์ท่านอื่นๆนะถ้าจะออกก็ add ไลน์มาได้ที่ S I N N ห้าห้าหกหก ครับ S I นะมีตัว A ตัว A หางกลมๆด้วยแล้วก็ตามด้วย N N นะครับ N ภาษาอังกฤษสองตัว N N แล้วก็เลขห้า สองตัวเลขหก สองตัวนะครับบอกช้าๆชัดๆใครมีก็ add ไลน์มาได้นะครับเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับวันนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะหวังว่าทุกคนจะส่งพระมาหาผมนะครับสวัสดีครับ